สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการจัดอันดับภาคเสริมก็คือ expansion pack นะครับ และเดี๋ยวผมจะรีวิวแต่ละแพ็คย่อยๆด้วยนะ อันดับอันนี้นะครับคือความชอบส่วนตัวของผมนะ ใครชอบภาคอะไรมากที่สุดก็ลองเข้ามาคุยกันครับ เริ่มจากอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือภาค Get to Work ภาคนี้นะ ให้อยู่อันดับล่างสุดเนี่ย เพราะสำหรับผมผมว่าไม่ค่อยมีอะไรอะ่ะ ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ผมตื่นเต้นมากๆภาคนี้ เพราะว่าเขาจะให้เราสามารถไปทำงานเองได้ เช่นเป็นหมอนะครับ ปกติเนี่ยเราจะแค่หายตัวไปเช้าเย็นกลับใช่ไหม แต่ในภาคนี้เราจะเลือกที่จะบังคับซิมไปทำงานเองได้เลย อย่างเป็นหมอก็คือไปรักษาคนไข้อะไรประมาณนั้นนะครับผม แรกๆเนี่ยมันก็แปลกใหม่อยู่อะ หลังๆอะคือมันน่าเบื่อนะครับ เชื่อเลยว่าส่วนใหญ่ก็คงจะเหมือนผมแหละ คือบังคับเองแค่แรกๆใช่ไหม นานๆไปนะครับ ก็คงไปเช้าเย็นกลับเหมือนเดิม ต่อไปคือภาค Get Famous นะครับ ภาคนี้สำหรับคนที่อยากให้ซิมเป็นคนดังนะครับ เป็นดารา เป็นนักดนตรี น่าจะชอบมากๆเลยล่ะ อาชีพที่เด่นๆในภาคนี้นะครับ ก็จะเป็นนักแสดง เสื้อผ้าทรงผมใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาก็สวยอยู่นะ แล้วถ้าเกิดเราดังแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนมาขอลายเซ็นเราด้วย ขอถ่ายรูปเราอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็โพสท่าได้นะครับ ในภาคนี้สำหรับผมข้อเสียเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราดังแล้วนะครับ เวลาไปไหนมาไหนมันจะมีคนมาขอถ่ายรูป มันจะมีคนมาแบบโหกรี๊ดสลบอะไรประมาณเนี้ย เออ มาวุ่นวายกับเราอะ แล้วมันทำให้เราไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวนะครับ อยากถ่ายรูปนะครับ สวยๆใช่ไหม มันก็จะมีคนวิ่งเข้ามาข้างหลังอย่างเงี้ย เออ เราก็ไม่ได้รูปสักทีอะนะครับ บางคนนะครับอาจจะไม่ชอบภาคนี้ไปเลยก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยเราสามารถปิดความดังได้นะใน option นะครับ ต้องบอกก่อนนะ ทีนี้นะครับ อ่า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเราสามารถอัดคลิปลงอินเทอร์เน็ตได้ เออ ประมาณยูทูบเบอร์แบบนี้นะครับ ถ้าเรามีคนติดตามเยอะพอนะ ก็จะมีสปอนเซอร์ทักเข้ามา แล้วเขาก็จะให้เรารีวิวสินค้านะครับ เราก็อัดคลิป อ่า เช่น อ่ะ เขาอาจจะอยากให้เรารีวิวคลิปทำอาหารใช่ไหม อ่ะ เราก็อัดคลิปทำอาหารนะครับ ก็ได้เงินอีก คือจริงๆเป็นวิธีหาเงินที่ก็ง่ายนะ ต่อไปคือภาค Eco Lifestyle นะครับ ในภาคนี้นะครับผม มันจะประมาณใช้ชีวิตอย่างประหยัดพลังงาน ช่วยโลกร้อนนะครับ โดยการใช้พลังงานทดแทน เช่นกังหันลม เออ หรือแผงโซลาร์เซลล์ประมาณนี้นะครับ ตัวผมเนี่ยผมค่อนข้างชอบวัตถุดิบ วอลเปเปอร์ ต่างๆ ที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่ มันสวยนะครับ แล้วเขาเพิ่มระบบใหม่ขึ้นมาก็คือระบบโหวต อาชีพใหม่เนี่ยนะครับ มันจะเป็นอาชีพประมาณนักประดิษฐ์นะครับ ทำของเล็กๆน้อยๆขาย อย่างเช่นเทียนไขแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบทำสวนนะ แต่ว่าอยากใช้ชีวิตในเมือง อ่ะ อย่างเช่นคนที่มีภาค Live อ่า City Living นะครับ แล้วอยากมีสวนใช่ไหม คือมันทำสวนในคอนโดไม่ได้อะ เออ ก็สามารถนะครับ ทำสวนแนวตั้งได้ด้วย เออ สะดวกนะครับ แล้วสวนแนวตั้งก็สวยอยู่นะ ต่อไปคือภาค Island Living นะครับ ภาคนี้สวยมากบอกเลย แต่ต้องบอกก่อนนะว่าในแผนที่ใหม่นี้นะครับ เป็นชายหาดติดทะเล มันจะไม่มีหิมะตกนะครับ ในภาคนี้เราจะใช้ชีวิตเป็นชาวเกาะ มีอาชีพใหม่เข้ามานะครับ อาชีพใหม่ที่เข้ามาเนี่ย มันจะเกี่ยวกับชีวิตชาวเกาะอ่ะ คือมันจะไม่ได้โดดเด่นหรอกเอาจริงๆ เช่นนะครับ อ่า ชาวประมง หรือว่า lifeguard ประมาณเนี้ย หรือเราจะไม่มีอาชีพเลยตกปลาประทังชีวิตก็ได้นะ เออ อีกอย่างที่ผมชอบก็คือนางเงือกนะครับ นางเงือกค่อนข้างสวยเลยล่ะ ปรับเปลี่ยนหางนางเงือกได้หลากหลายสีนะ แล้วก็ตัวนางเงือกเองมี skill ด้วย เออ แต่ไม่ spoil นะ เผื่อใครยังไม่ได้ซื้อมาเล่นนะครับ ภาค Cat and Dog นะครับ ภาคนี้สำหรับคนรักสัตว์นะครับ อยากเลี้ยงหมาหรือแมวในเกมถูกใจแน่นอน เรามีทางเลือกนะว่าจะรับสัตว์มาเลี้ยงหรือสร้างสัตว์เลี้ยงตามที่เราต้องการก็ได้ แล้วระบบการสร้างสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ละเอียดมากๆนะครับ ข้อดีอีกอย่างของภาคนี้ก็คือแผนที่อยู่อาศัยใหม่ บรรยากาศดีมากๆนะ แล้วภาคนี้นะครับ เพิ่มของใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆเป็นร้อยชิ้นเลยล่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นของหมาแล้วก็แมว มันก็เลยทำให้คนบางคนนะครับที่ไม่ได้อยากเลี้ยงสัตว์ อาจจะรู้สึกว่าภาคนี้ไม่ค่อยคุ้มค่าสำหรับเขาเนาะ อันดับต่อไปคือ Snowy Escape นะครับ คนที่จะชอบภาคนี้นะ คือต้องชอบแนวญี่ปุ่นด้วย เพราะว่ามันเหมือนเราไปเที่ยวฮอกไกโดใน ski season ที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ มีชุดกิโมโน เป็นกิโมโนนะครับ แล้วก็ยูกะตะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย มีที่อาบน้ำแบบญี่ปุ่นนะครับ เราต้องล้างตัวที่ฝักบัวก่อนด้วย คือเขาทำละเอียดเลยล่ะภาคนี้ สมจริงอยู่ระดับหนึ่งนะ ทีนี้นะครับ อ่า มันมีสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือกินชาบูนี่แหละ คือผมว่าง่ายนะ ไม่ต้องทำอาหารให้เสียเวลาใช่ไหม เราเข้าไปกด อ่า นั่งกินชาบู ก็ อ่า เรียกเพื่อนๆนะครับ หรือว่าเรียกคนในครอบครัวเข้ามากินได้หมดเลยทีเดียว อ่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบในภาคนี้ก็คือตู้หยอดเหรียญ ตู้หยอดเหรียญนะครับ เขาจะให้เราไปกดซื้อของต่างๆได้ แล้วมันมีตู้กาชาด้วยนะ เออ คือเวลาเราหยอดเหรียญแล้วเนี่ย มันจะสุ่มได้ figure มาสะสมประดับบ้านได้ น่ารักมากๆบอกเลย เออ ต่อไปคือภาค University นะครับ ซิมภาคมหาลัยเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นภาคแรกๆเลยที่ออกมานะครับ ถ้าจะเล่นให้คุ้มค่าเนี่ย บอกเลยต้องไปสมัครเรียนแล้วไปอยู่หอพัก เจอซิมนักศึกษาคนอื่นๆ ใช้ชีวิตหอพักนะครับ ปัจจุบันซิมที่ผมเล่นอยู่บางคนเป็นรุ่นลูกนะครับ ของซิมที่เรียนมหาลัยด้วยกันมาเนี่ย มันก็ได้อารมณ์สมจริงไปอีกแบบนะ ชีวิตในมหาลัยนะครับ มันจะมีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะ เราต้องไปเรียน ไปทำรายงาน เข้าเรียนให้ครบนะครับ อ่านหนังสือ เตรียมสอบ แล้วก็ต้องผูกสัมพันธ์กับซิมคนอื่นๆอีก ซิมทุกคนที่ผมเล่นนะครับ ผมให้เข้าเรียนมหาลัยหมดเลย เฉพาะตัวที่ผมเล่นนะ เออ พอจบมหาลัยแล้วนะครับ เราจะสามารถหางานด้านที่เราจบมาในตำแหน่งงานที่สูงกว่าปกติได้ด้วย อันดับ สี่ ก็คือภาค Get Together นะครับ ภาคนี้นะครับ มีเหตุผลเดียวที่ควรจะซื้อก็คือระบบคลับนี่แหละ ที่จะทำให้เราสร้างกลุ่มขึ้นมาได้นะ เป็นระบบที่สะดวกมากๆนะครับ ยกตัวอย่างเลยล่ะ ผมเล่นภาคล่าสุดเนี่ยคือ Cottage Living ใช่ไหม ตั้งกลุ่มขึ้นมา แอดคนเข้าไปนะครับ แล้วก็กำหนดกิจกรรม ผมใส่กิจกรรมก็คือดูแลสัตว์ พอกดรวมตัวกันนะครับ คนที่อยู่ในคลับเขาก็จะมาเจอกัน แล้วเขาก็เจอสัตว์ตัวไหนนะ ก็จะเข้าไปอุ้มไปพูดคุยหรือให้อาหารสัตว์ด้วย ภาคนี้ถือว่าคุ้มมาก ถ้าใครมีภาคชีวิตมหาลัยนะครับ เราก็สามารถตั้งกลุ่มขึ้นมา เป็นกลุ่มทำการบ้านก็ได้ เออ พอเรากดรวมตัวกันนะครับ เขาก็จะไปรวมกันแล้วก็ทำการบ้านพูดคุยกัน ได้ความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ทำการบ้านเสร็จด้วย สะดวกเนาะ แล้วก็ดีด้วยนะครับ ภาคต่อไปนะครับ คือภาคซีซั่นนะครับ ในซิมภาคนี้มีอะไรเข้ามาเยอะมากๆ ผมไม่แน่ใจว่าเยอะที่สุดหรือเปล่านะ น่าจะไม่ใช่นะครับ แต่ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ย คือเขามีไอเทมถือว่าเยอะที่สุดณตอนนั้นเลย เกือบ สองร้อย ชิ้นนะครับผม เด่นๆที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นสภาพอากาศต่างๆ ในฤดูทั้ง สี่ ฤดู ก็จะมีฤดูใบไม้ผลินะครับ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาว ในแต่ฤดูนะ ก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆ หรือกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ เช่นปั้นตุ๊กตาหิมะในฤดูหนาว ภาคนี้มันทำให้การเล่น The Sims เนี่ยได้อารมณ์มากขึ้นนะครับ ทุกวันที่เราเล่น บางวันฝนตก ฟ้าผ่า ในหน้าหนาวก็มีหิมะตก แล้วถ้าเราสังเกตนะ บางวันเนี่ยมันก็จะมีเมฆเยอะด้วย หรือมีหมอกจัดนะครับ คือรายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะเลยล่ะ อันนี้ยังไม่รวมถึงวันสำคัญต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในปฏิทินอีกนะครับ เช่นวันแห่งความรักก็จะเหมือนวันวาเลนไทน์นี่แหละ แล้วเราสามารถสร้างวันสำคัญขึ้นมาได้เองด้วย โอ้โห นี่แหละคือสุดยอดเลย จริงๆสมัยก่อนเนี่ย ภาคนี้คือเป็นภาคอันดับหนึ่งของผมเลยล่ะนะครับ ต่อไปคือภาค City Living นะครับ ภาคนี้เป็นภาคที่ผมชอบอีกเหมือนกัน โดยทางตัวเกมนะครับ เขาแนะนำที่อยู่อาศัยแบบใหม่ก็คือคอนโด มันแตกต่างจากบ้านพอสมควรเลยนะ เพราะคอนโดเนี่ยมันจะเป็นห้องเล็กๆนะครับ มีพื้นที่จำกัด แล้วในหนึ่งคอนโดก็จะมีหลายห้องด้วย แต่เราจะบังคับได้แค่ห้องเดียวนะครับ พูดง่ายๆคือเราไม่สามารถตกแต่งทั้งคอนโดได้นะครับผม ตกแต่งได้แค่ห้องเราเท่านั้นเอง เขามีคอนโดหลายที่เหมือนกันให้เราเลือกอยู่นะ อยากอยู่แบบเรียบง่ายไหม หรือว่าอยากอยู่เป็นห้องเล็กๆนะครับ อยากอยู่คอนโดแบบหรูหรืออยากเพนท์เฮาส์เลยก็ได้ นอกจากนี้นะครับมีอาชีพใหม่เพิ่มเข้ามาด้วย รู้สึกว่าหนึ่งในนั้นก็จะเป็นอาชีพนักการเมืองนะครับ ก็เป็นอาชีพใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเหมือนกัน ที่ผมชอบอีกอย่างก็คือเทศกาลนะครับอ่าผมชอบเล่นเกมโดยมีเทศกาลแบบไป สังสรรค์กับเพื่อนหรือว่าให้ของขวัญอะไรประมาณนี้มันสนุกดีเนาะ กิจกรรมใหม่ที่สามารถทำร่วมกับคนอื่นได้ก็มีอีกเหมือนกัน ยกตัวอย่างก็คือบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็เกมคอนโซลเกมคอนโซลก็สามารถเล่นกับคนอื่นได้นะ อันดับหนึ่งนะครับก็คือภาค Cottage Living ภาคนี้เป็นภาคที่ผมชอบที่สุดเลยนะ โดยในภาคนี้นะครับจะเป็นการใช้ชีวิตในชนบท เลี้ยงสัตว์ฟาร์มแล้วก็เอาผลผลิตไปขาย หรือเอามาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร สัตว์ฟาร์มที่ให้ผลผลิตก็จะเป็นไก่นะครับ เราสามารถเอาไข่ไปขายได้ ถ้าเราเลี้ยงวัวเราก็รีดนมวัวได้นะครับ เลี้ยงลาม่าก็ตัดขนได้ นอกจากนี้นะครับยังมีสัตว์ตัวอื่นๆอีก เช่นกระต่ายนก แล้วก็สุนัขจิ้งจอก ส่วนในด้านการทำสวนเนี่ยนะครับ ทางเกมเขาจะมีโอกาส ให้ผลผลิตขนาดใหญ่กับเราด้วยนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผม อันดับหนึ่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนชอบเนอะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครชอบอยู่ในเมืองนะครับ น่าจะชอบภาค City Living มากที่สุด ส่วนของผมเนี่ยคือผมชอบแนวชนบทไง ผมก็เลยชอบเป็นอ่า Cottage Living นะครับ